การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาทของจังหวัดตรัง มีผล 1 มกราคมปีหน้า หากฝ่าฝืน มีโทษจำคุก 6 เดือน ปรับ 100,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ จังหวัดตรังเชิญชวนนักท่องเที่ยว ดำน้ำลึกชมประติมากรรมใต้ทะเล เพื่อเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวแบบใหม่ รายละเอียดเหล่านี้ติดตามได้จากธนาประภัสสร ณัฐนนท์สิทธิชัย ในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการข่าวตรังยามบ่ายครับกับผมธนาประภัสสรและก็คุณณัฐนนท์สิทธิชัยนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้พบกันในวันศุกร์ที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2555
ใช่ค่ะใกล้อีกแล้วนะคะ 1 ปี
เขาว่ากันว่า ใช่วันนี้นะเขาว่ากันว่าข่าวลือกันวันสิ้นโลก
ทำไมคะ วันนุภาสิ้นโลก
นะครับ
ค่ะก็มันก็เป็นแค่ข่าวที่มีออกมานะคะเพราะฉะนั้นก็เชื่อแน่ว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะต้องมีวิจารณญาณในการที่จะวิเคราะห์และก็สาเหตุเป็นมาเป็นไปซึ่งหลายคนก็เห็นแล้วว่าวันนี้โลกสิ้นหรือไม่สิ้นเนี่ยนะคะค่ะก็วันนี้มาที่เรื่องของข่าวแรกก่อนค่ะเรื่องของน้ำนะคะซึ่งจังหวัดตรังนะคะที่ผ่านมาทั้งอาทิตย์ก็ตก
ใช่ครับผม ตกหนักมากครับ
ติดต่อกันมาทั้งวันนะคะซึ่งก็เรื่องของการบริหารจัดการน้ำก็สำคัญค่ะโดยเฉพาะการจัดการร่วมกันระหว่างจังหวัดตรังและก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะซึ่งก็ได้มีการประชุมและก็แก้ไขปัญหาลุ่มน้ำไปแล้วค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะนายสุรพลปัตตานีนะคะรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนาการการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการในลุ่มน้ำสาขาแม่น้ำตรังนะคะที่ห้องประชุมอเนกประสงค์วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะโดยมีผู้บริหารของหน่วยงานจากภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะคะมีผู้นำชุมชนของจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็จังหวัดตรังเข้าร่วมประชุมด้วยค่ะและก็มีรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้นำเสนอนโยบายและยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำประเทศไทยในภาพรวมว่าในแต่ละปีนะคะประเทศไทยมีน้ำฝนที่ตกลงมาประมาณกว่า 700,000 ลูกบาศก์เมตรส่วนหนึ่งนะคะก็ได้ระเหยไปแล้วก็ไหลลงเป็นน้ำใต้ดินที่เหลือเป็นน้ำท่าตามแม่น้ำลำคลองกว่า 200,000 ลูกบาศก์เมตรที่สามารถนำมาบริหารจัดการได้ประมาณ 30% เท่านั้นค่ะการบริหารจัดการน้ำนะคะจะต้องรู้ข้อมูลอย่างเช่นจำนวนลุ่มน้ำสาขาปริมาณน้ำคุณภาพน้ำอุปสงค์อุปทานการกักเก็บน้ำนะคะ
ครับผม
และก็พื้นที่จุดเสี่ยงเกิดภัยพิบัติในฤดูฝนและก็ฤดูแล้งนะคะสำหรับการบริหารจัดการน้ำจะต้องมีนโยบายที่มีความชัดเจนในการบริหารจัดการมีองค์กรที่มีประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายมีกฎหมายรองรับมีความเชื่อมโยงกับองค์กรภาครัฐและก็มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบสามารถนำไปใช้ในการตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อมีวิกฤตเกิดขึ้นนะคะ การจัดทำแผนบริหารจัดการลุ่มน้ำต้องมองถึงภาพรวมของดินน้ำป่า การพัฒนา การอนุรักษ์ การใช้ประโยชน์ดูแลรักษา การจัดทำแผนระยะสั้น ระยะกลาง และก็ระยะยาวนะคะ กรมทรัพยากรธรรมชาติก็ได้จัดทำแผนไว้ครบทั้ง 25 ลุ่มน้ำของประเทศไทยแล้วค่ะ แต่ต้องมีการทบทวนปรับปรุงให้ทันสมัย จากนั้นนะคะก็ได้มีการเสวนาบูรณาการ การจัดการลุ่มน้ำตรังสู่ความยั่งยืน โดยดร.รอยนจิตดอน ผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศ ทรัพยากรน้ำและการเกษตร ดร.ธงชัย โรจนกนันท์สถาปนิกชำนาญการพิเศษ กรมโยธาธิการและผังเมือง และก็ดร.จอร์จ จีแวนเดอร์มูเลนค่ะ
ครับผม
ผู้เชี่ยวชาญจากประเทศเนเธอร์แลนด์ที่เป็นประโยชน์ต่อการบริหารจัดการลุ่มแม่น้ำตรัง เพื่อให้การจัดทำแผนยุทธศาสตร์แล้วเสร็จภายในปี 2557 ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเอาไว้นะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญนะครับเรื่องของน้ำนะครับ
สำคัญ มากด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยและก็การประชุมร่วมกันเนื่องจากว่าจังหวัดตรังและก็จังหวัดนครศรีธรรมราชมีแม่น้ำสาขาใช่คือแม่น้ำตรัง
ก็ แม่น้ำ ใช่
ไหลผ่านมาร่วมกันนะคะ ซึ่งก็เป็นแม่น้ำที่ถือว่าเป็นน้ำสายหลักทีเดียวต้องบริหารจัดการน้ำร่วมกันด้วยค่ะ
ครับผมข่าวต่อมาครับเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำกันบ้างที่จะมีการปรับขึ้นในวันที่1มกราคมปีหน้านะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็จะปรับขึ้นเป็น300บาทครับหากพบผู้กระทำผิดนะครับจะมีโทษจำคุก6เดือนนะครับปรับประมาณ
อืม ค่ะ
100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
อืม ค่ะ
ที่ห้องประชุมศาลากลางชั้น 5 นายกิตสมพงษ์กล้าหาญครับแรงงานจังหวัดตรังเป็นประธานในการประชุมนะครับในเรื่องของการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ300 บาทที่จะต้องมีการปรับขึ้นอย่างแน่นอนนะครับในวันที่1มกราคม 2556 หรือว่า1มกราคมปีหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งทางนายกิตสมพงษ์กล้าหาญครับแรงงานจังหวัดตรังกล่าวว่านโยบายของรัฐบาลที่กำหนดขึ้นนะครับค่าจ้างขั้นต่ำวันละ300 บาทนั้นนะครับ
ค่ะ
ทางบริษัทห้างร้านต่างๆต้องมีการปรับขึ้นตามนะครับโดยทางแรงงานจังหวัดตรังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมีการตรวจสอบด้วยนะครับหากพบว่ามีบริษัทหรือห้างร้านไหนกระทำความผิดโดยไม่ขึ้นค่าจ้างนั้นนะครับจะมีโทษปรับตามพรบคุ้มครองแรงงานปี 2541 นะครับคือนายจ้างผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่จ่ายค่าจ้างตามที่กำหนดไว้ก็คือค่าจ้าง300 บาทนั่นเองนะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือว่าทั้งจำและทั้งปรับนั่นเองเดี๋ยวมีเสียงสัมภาษณ์กันครับ
ค่ะ
จากนโยบายของรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ย เดิมทีเนี่ย เมื่อวันที่ 1 เมษายนปี 55 ที่ผ่านมานะครับก็ขึ้นค่าแรง 300 บาทเนี่ยเฉพาะ 7 จังหวัด นะครับแล้วก็ในส่วนของจังหวัดอื่นที่เหลือเนี่ยขึ้นค่าแรงประมาณค่าจ้างนะประมาณ 40% ดังนั้นจังหวัดตรังเนี่ยก็จะเป็นการปรับเพิ่มครั้งแรกเนี่ยจาก 175 บาทต่อวันเป็น 144 บาทนะครับอันนี้คือค่าแรงในช่วงตั้งแต่เมษาปี 55 จนถึง สิ้นปี 55 นี้
ครับผมแล้วที่ถามว่าหลังจากที่มีการปรับขึ้นเป็น300 บาทนะครับในปีหน้าเนี่ยทางหน่วยงานจะมีการลงไปตรวจสอบบริษัทห้างร้านยังไงบ้างครับตรงนี้
ครับอันดับแรกต้องเรียนนิดนึงว่า ตอนนี้เรามีการประกาศแล้วนะครับเราก็จะมีการเผยแพร่ประกาศนี้ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น นายจ้างลูกจ้างประชาชนทั่วไปได้รับทราบ ว่ามีการปรับแล้วในวันที่ 1 มกราคม 56 ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็น มาตรการเป็นกฎหมายนะครับที่จะต้องปฏิบัติตาม
ครับ
ก
ก็ต้องลองดูครับวันที่1
็
มกราคมก็เป็นเรื่องที่หลายๆฝ่ายนะครับโดยเฉพาะ
ใช่
ผู้ประกอบการ
ต้องมีการปรับตัวแล้วก็ต้องมีการศึกษาข้อมูลกันอย่างเร่งด่วนแล้วก็ละเอียดด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่านโยบายที่ดีต่อประชาชนแล้วก็มีผลกระทบต่อผู้ประกอบการหรือเปล่าเดี๋ยวจะติดตามมานำเสนอนะคะมาถึงเรื่องที่สำคัญหนึ่งเรื่องของจังหวัดตรังค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะซึ่งก็มีการแนะนำเชิญชวนนะคะนักท่องเที่ยวที่ชอบการดำน้ำเป็นชีวิตจิตใจก็คิดว่าจะให้มาดำน้ำกันเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าท้องใต้ท้องทะเลของจังหวัดตรังนี่มีความสวยงามที่ไม่แพ้ที่ไหนค่ะ
รายเล็กนะครับ ครับผม ใช่ครับผม ครับ ครับ
ค่ะนายณัฐวัฒน์ ศศิธรนะคะผู้ประกอบการท่องเที่ยวและไกด์ทะเลจังหวัดตรังได้กล่าวว่าทะเลตรังนะคะถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีความสวยงามสำหรับการมาท่องเที่ยวซึ่งนอกเหนือไปจากจะเป็นการท่องเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆแล้วนะคะการชมปะการังดำน้ำตื้นนั้นก็ยังเป็นที่นิยมชมชอบด้วยค่ะการท่องเที่ยวแบบการดำน้ำลึกนะคะก็เป็นอีกการท่องเที่ยวหนึ่งที่ถือว่ามีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเนื่องจากในท้องทะเลตรังยังมีทรัพยากรทางทะเลที่สมบูรณ์และสวยงามมากมายค่ะเช่นสัตว์น้ำชนิดเล็กที่หาชมได้ยากในพื้นที่อื่นๆนะคะปะการังที่สวยงามปลาพันธุ์หายากและนอกจากนี้นะคะยังมีประติมากรรมใต้ทะเลที่สวยงามซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตรังและนอกจากความสวยงามแล้วนะคะประติมากรรมเหล่านี้ก็ยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ในท้องทะเลอีกด้วยค่ะ
ที่จังหวัดตรังบ้างนะครับ ว่าประติมากรรมของตรังเนี่ยรูปแบบเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างน้อยข้างๆก็ยังมีทากตัวเล็กๆนะครับ ที่เป็นมาโคให้คุณมาเจอกันนะครับ ผมก็เชิญชวนนะครับ มาที่จังหวัดตรังเพื่อมาดูปลาพยูนที่เป็นรูปปั้นกับนางเงือกที่เป็นรูปปั้นที่ผมมีความคิดว่าน่าจะไม่มีที่ไหนมีในประเทศไทยนะครับ น่าจะมีเฉพาะที่ตรังที่เดียวครับผม
ค่ะ
ครับก็
ก็
หลายๆคนนะผมว่านักท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ยคงที่มาตรังบ่อยๆเนี่ยเขาอยากจะมาดูปลาพยูนกัน
ขอ ใช่นะคะซึ่งก็
ผมเองลงท้องทะเลตรังหลายครั้งนะผมไม่เคยเห็น
ยังไม่เห็นยังไม่เจอนะคะจริงๆแล้วเรียกได้ว่ามันต้องรอจังหวะและเวลานะคุณธนาขณะคนตรังเองก็คือยังไม่เคยเห็นเหมือนกันเพราะว่าบางครั้งก็บอกว่าต้องไปขึ้นบนผาสูงก็ยังมองไม่เห็น
ใช่ครับ วันก่อน
ต้องรอ
พี่สื่อมวลชน
ค่ะ
แขนงหนึ่งของจังหวัดตรังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้ลงไปในท้องทะเลตรัง
ค่ะ
ครั้งแรกเลยครับแล้วก็เจอเลยปลาพยูนนะครับ
นั่นไง เรียกได้ว่ามีบุญภาวาสนาส่งนะค่ะ
มีอยู่จริงนะครับ ครับผมเอาละครับข่าวต่อมาครับเรื่องของยาเสพติดกันบ้างนะครับศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดตรังครับร่วมกับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังจัดโครงการบำบัดและฟื้นฟู
ค่ะ ค่ะ
ผู้ติดยาเสพติดแบบสมัครใจครับ ที่มัสยิดมะดีนนะตุลอิสลามนะครับตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนายธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตรังครับเป็นประธานในการเปิดโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติดระบบสมัครใจนะครับโดยศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอเมืองจังหวัดตรังร่วมกับกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังนะครับได้จัดขึ้นตามที่รัฐบาลประกาศให้มีการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติครับคุณณัฐนนท์
ค่ะ
ซึ่งจากการปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ในรอบปี 2555 คือปีนี้นะครับของหน่วยงานต่างๆ สามารถจับกุมและปราบปรามได้นะครับจำนวนมากทีเดียวสูงสุดถึง10 ปีเลยทีเดียวถ้ารวบรวมกันครับสูงสุดในจำนวนรอบ10 ปีที่ผ่านมานะครับสำหรับวันนี้ครับมีผู้ขอครับสำหรับวันนี้ครับเป็นการนำผู้ติดยาเสพติดนะครับของชาวมุสลิมนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองตรังและใกล้เคียงครับมาร่วมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับตามโครงการดังกล่าว ซึ่งรวมเนี่ยทั้งหมด50คนทีเดียวนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ดำเนินการตั้งแต่วัน 20 ครับจนถึง 28 ธันวาคม
ค่ะ
รวม 9 วัน 8 คืนด้วยกัน
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นการทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะมาตลอดทั้งปีเนื่องจากโครงการบำบัดยาเสพติดนี้เป็นโครงการที่ต้องการจะแก้ไขผู้ที่เสพ
หลงผิดไป
นะคะซึ่งก็ถ้าผู้ปกครองท่านใดที่ทราบว่าลูกหลานตัวเองมีปัญหาเรื่องดังกล่าวนะคะก็ติดต่อไปที่อำเภอ
นะครับ ครับ
หรือที่จังหวัดนะคะซึ่งก็เป็นความต้องการของจังหวัดที่ต้องการจะแก้ปัญหานี้โดยตรงจริงๆด้วย
ถูกต้องครับผม
ค่ะมาถึงเรื่องของการประกาศเตือนภัยของจังหวัดตรังนะคะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาทั้งอาทิตย์ทั้งสัปดาห์ก็มีฝนตกหนักนะคะตอนนี้ก็ได้มีการออกประกาศเตือนภัยนะคะถึงเรื่องของการเกิดฝนตกสะสมติดต่อกันหลายวันนะคะทำให้หลายพื้นที่มีความชุ่มน้ำนะคะและก็ถ้าหากมีฝนตกหนักต่อเนื่องลงมาในพื้นที่เดิมซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยอาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันค่ะน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโคลนถล่มอาจเกิดขึ้นได้นะคะทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยวาตภัยแล้วก็ดินถล่มที่อาจจะสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินนะคะตลอดจนพื้นที่ทางการเกษตรของประชาชนนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นจากสภาวะดังกล่าวเห็นควรว่าต้องแจ้งเตือนและก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณที่ราบลุ่มที่ราบเชิงเขาและก็ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะให้รับทราบเกี่ยวกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นจากสภาวะดังกล่าวนะคะก็ขอแจ้งเตือนมาด้วยว่าให้ระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยดินถล่มนี้เป็นห่วงอย่างยิ่งนะคะค่ะ
ฝนตก ครับ ครับผม เอาละครับเดี๋ยวไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาชมกันต่อครับ
สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนประกอบด้วยประเทศสมาชิก 10 ประเทศได้แก่ประเทศไทยสิงคโปร์อินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์บรูไนเวียดนามลาวพม่าและกัมพูชา สนับสนุนการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียน คือการเป็นชุมชนหรือสมาคมเดียวกันให้แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2558 เพื่อสร้างความเข้มแข็ง เพิ่มอำนาจการต่อรอง และเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในเวทีระหว่างประเทศ ให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ร่วมกัน และพัฒนาประเทศในภูมิภาคไปพร้อมๆกัน มาร่วมกันสานฝันสู่ประชาคมอาเซียน 2558 ภายใต้คำขวัญ 1 วิสัยทัศน์ 1 เอกลักษณ์ 1 ประชาคม เราสามารถช่วยลดภาวะโลกร้อน ลดภัยพิบัติได้อย่างง่ายๆ ลดการใช้พลังงานในบ้าน ด้วยการปิดโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ เครื่องเสียง และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เมื่อไม่ใช้งาน ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอย่างประหยัด ลดการตัดไม้ทำลายป่า เพิ่มเครื่องฟอกอากาศให้กับโลก ด้วยการปลูกต้นไม้ เรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนทำได้ หรือจะปล่อยให้เป็นเรื่องง่ายๆ ที่เราไม่เคยคิดจะทำ คำตอบอยู่ที่ใจคุณ ชีวิตคุณไม่ใช่การ์ตูน หากไม่สวมหมวกนิรภัย ครั้งต่อไปจะไม่มีโอกาสแก้ตัว ด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง